เมื่อผมสุ่มทีมไปเล่นแล้วแกล้งคนจนร้องไห้
จะด่าผมก็เชิญนะครับด่าเต็มที่เลยครับผมไม่ว่านะครับ เหี้ย กูทำสุขความสามารถของกูแล้วมึงไอ้เหี้ย กูทำเต็มที่สุดแล้วที่กูทำได้ เหี้ยแม่ง เรื่องของกูไอ้เหี้ย โคตรไหนกูโดนด่าไอ้สัส กูทำดีที่สุดแล้ว
สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับสำหรับใครที่ยังไม่ได้กดไลค์กดติดตามให้กันก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามให้กันด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปนะครับ และเรื่องมันก็ได้เริ่มเมื่อตอนชายคนนี้เข้ามานะครับ ทีโอราชาโปรเดี๋ยวไปดูต้นเหตุที่ทำให้เขาร้องไห้กันนะครับว่า
อ๋อเออว่ะเอ้ยมันเห็นจริงอ่ะ
เกิดจากอะไร
คือมึงจะแยกขนมออกไหม มึงไม่ตาม สิ
ยิงไม่คมนะครับไม่ค่อยคมอ่ะ
ทุกคนจะสังเกตได้ว่าณตาแรกนะครับเขาก็ยังเสียงสดใสอยู่นะครับซึ่งเป็นตาแรกที่เราเล่นด้วยกันนะครับผม
ไม่ค่อยจะคมอ่ะมันเป็นอะไร
ยิงคมแน่นอนโดนนกอ่ะ
อ๋อ
โดนนกอ่ะแน่นอนอยู่แล้ว กูยิง damage ไม่ขึ้น
ใช่ไปยิงอยู่เนี่ย
เอ้า ไปเลยงง
ขาดจริงๆเลย ไปไหน กูจะวิ่งมาหาเพื่อนกู
เนี่ยเบอร์ไหนกูวะ
ลุงกู
ก็จบตาแรกไปแล้วนะครับ ก็ยังไม่มีอะไรเกิดขึ้นนะครับ เพราะว่าผมไม่ได้เปิดไมค์เล่นในเกมนะครับ
จังหวัดเหี้ยอะไรจังหวัดข้างบ้าน
วิแรงมาก
เออจริงแรงจริง ท้อว่ะ
และเขาก็ยังคงปากดีอยู่นะครับในเกมที่2ยังไม่มีอะไรเกิดขึ้นเหมือนกันครับ
บีมบีมสีสีสีธัญญา
คือชื่อเลมอนนะไม่ชื่อบีมคือชื่อเลมอนเนาะ มีคือใครอีก
ชอบแหลมมาก
อย่าเลย
ท้อแล้ว ว้าวยิงยังไงให้ไม่ให้ damage ไม่ขึ้น เอ้ยมึงของแท้ว่ะ damage ไม่ขึ้นจริงด้วย
ยิงไม่โดนไง
โง่ได้ไหมล่ะ
สกี
เลยโอ้ my god กดไลค์ให้เลยจ้ะ
บนบ้านบนบ้านบนบ้าน
บีมบีมทำไรอ่ะบีม
กูชื่อเลมอน
ไอ้ควยเอ้ย บอกว่า
พันยากูไม่ได้
เออสวย
ถ้ากูออกจากระบบแล้วกูจะเข้าได้ไหมอ่ะ
และมาในเกมนี้ผมยังไม่ได้เปิดไมค์หรือว่ายังไม่ได้พิมพ์อะไรคุยกับเขานะครับเขาน่าจะคิดว่าผมเป็นผู้หญิงอยู่นะครับผมตอนนี้ผมแต่งตัวเป็นผู้หญิงมาแล้วก็ให้หัวใจผมมาด้วยครับ
รหัสไม่มา
แต่หารู้ไหมนะครับว่าอนาคตเขาจะเจอกับอะไร
กูได้ปืนอะไรวะเนี่ย
กูได้ สิบ
รหัสไม่มา ไม่เปลี่ยนแม่งแหละ
ธนาคารอะไร
ของสาตนามีอยู่จ้ะ
ค่ะ
ไหนล่ะ
ราชาโป
500
ไม่
สารัตนา500นะคะ
สรุปลงยืนยัน
ลากไม่ขึ้น
ไหนแดงกลับมาใหม่ดิ อุ้ยอุ้ย โอ้ยจ้ะ ไม่ใครยิงอ่ะโคตร
เอา
และผมก็ได้โชว์ snipe step ระดับประเทศที่ผมซุ่มซ้อมเล่นมานะครับผมให้ทุกคนได้ดูนะครับ
ไปทางไหนวิ่งไล่
ซึ่งก็อาจจะเกิดแรงบันดาลใจนะครับให้พี่ราชาโปเขาอยากเล่นด้วยนะครับซึ่งเดี๋ยวไปดูกันนะครับว่าเกมนั้นที่เขาเล่น snipe จะเป็นยังไง
พิรุธมากเลยเพื่อน
จะเกิดแต่โดน ทำอะไร
โอ้
โอ้ย
เขาเห็นคนแต่กูไม่เห็นคนละหนึ่ง มีคนมีเด็กนะน้อง ยังไงยังไงเราอ่ะ
โอ้ยตัวหนึ่งมันออกกูเพิ่งเห็นมันตายแล้วก็ตะตักเลย
ครับครับอุ้ยเขาดูเราทำไม
และผมก็ได้เดินมาให้หัวใจเขานะครับผมซึ่งอยากให้เขาคิดว่าเราเป็นผู้หญิงนะครับ แล้วเราก็ตอนนี้แหละครับผมซึ่งผมคิดอะไรได้แล้วผมจะแกล้งเขานะครับว่าแบบ
เอ้า
เอ้ยผมบอกเขาว่าไก่หรือว่าอะไรอย่างนี้นะครับผมแต่ก็ไม่คิดว่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นครับจะเป็นอย่างนั้นนะครับ
เออ
หัดผิดอีก
มีปืนระยะไกล
หัดเพื่อนใหม่ ที่มีฟัง อ๋อเขานึกว่า NDPP เพื่อน
และแล้วนะครับพี่ราชาโปของเราก็ได้วิ่งมาเก็บสไนของผมไปทั้งสองกระบอกเลยนะครับ <laughs> จังหวะนี้นะครับซึ่งผมก็จะดูเขาเล่นนะครับว่าเขาจะเล่นได้ไหมนะครับผม ซึ่งเขายิงครับโอ้โหแล้วเขายิงนะครับผมโอ้โหเม็ดแรกว่าวไปนะครับขณะที่ศัตรูยืนนิ่งครับโอ้โหเม็ดที่สองโดนเต็มหัวเลยนะครับ
ไม่ทำไม
มาดูนะครับว่าเขาจะยิงได้หรือเปล่าครับเหลืออีกตัวเดียวครับศัตรูตอนนี้เขายิงสไนอยู่ครับแต่ว่ายังไม่โดนสักเม็ดเลยนะครับ ศัตรูปาดขวาออกมาแล้วนะครับผม แล้วเขาก็ยิงไปนะครับโอ้โหสุดท้ายไม่โดนครับแล้วเพื่อนอีกคนนึงก็ขายของอยู่นะครับ
คง
ไม่ตาย
แต่ว่าเขากลับมาเล่นได้ทันพอดีนะครับก็เลยเกมนี้ชนะไปนะครับเดี๋ยวไปดูอีกหนึ่งเกมนะครับก่อนที่จะไปอีกหนึ่งเกมนะครับก็
ชนะกูเลี้ยงน้
เป็นช่วงเกิดเหตุพอดีนะครับซึ่งจะทำให้เขาร้องไห้อย่างหนักหน่วงนะครับ
ไปไหนนะ
เพราะว่าโดนด่ามานะครับผม
เห็นหรือยังอ่ะ
เอาดิ ยังน้ำกูนะจ๊ะ
ำอยากให้กูเสียตังค์ใช่ไหม
บอกเองนะครับบอกเองนะ
และเรื่องราวต่อจากนี้ไปก็จะไม่เหมือนเดิม
อะไรนะเขาพิมพ์ว่าอะไรนะ คนชื่อราชาโปไก่ คนชื่อราชาคนชื่อราชาไก่โปไก่จังคะคืออะไรวะ
ฮะ ใครด่ากู
งง
ใช่วะ
คนชื่อราโปไก่
ถ้ากูไม่พูดเมื่อกี้มึงจะชนะไหมมึงวะ
จัง
โชคชะตาพาเสียตังค์
คือจะตาคาถูกปะ
อ๋อผู้ชายคนนั้นไก่จังคะ
ไม่ใช่เอาใหม่เอาใหม่
กับสไน
และตอนนี้เขาก็เริ่มเงียบแล้วนะครับแล้วเขาเริ่มไม่พูดแล้วนะครับแต่ตอนนี้เขายังคิดอยู่นะครับว่าเราเป็นผู้
กูต้องการที่จะเข้าเฟซ
ตอนนี้ก็ไม่ค่อยจะรู้ไงไม่ค่อยได้เล่นไง
หญิงนะครับผมเขาเลยไม่ด่าเราเนาะ เข้าสู่เกมที่2นะครับซึ่งตอนนี้ผมไม่อยู่นะครับ2เกมแรกผมไม่อยู่นะครับซึ่งเขาก็นะครับอย่างที่คิดก็เล่นกันไม่ได้เหมือนเดิมนะครับผมตอนนี้ก็
ใช่เลยพี่จะไปแบบ
ต้องรอผมมานะครับผมซึ่งเกมที่2ผมยังไม่มาเหมือนเดิมครับเดี๋ยวไปดูนะครับว่าเขาจะคิดกับผมว่ายังไง
มันมีคนส่งข้อความมาเหรอแป๊บนึง
เพื่อนออกแน่เลยเพราะว่าอันนี้หรือเปล่าไม่รู้เห็นอยู่นิ่ง
ทำไมเขาอาจจะยืนดูความสำเร็จเราก็ได้
ๆได้แล้วไปช่วยอะไรอีกเหรอ
กูเริ่มเหนื่อย
นี่ไง แล้ว ตอนนี้ยืน
มันสูญพันธุ์ไปแล้วไอ้เหี้ย
และในตานี้ผมก็ไม่อยู่เหมือนเดิมนะครับซึ่งไม่ได้มีเจตนาที่จะทิ้งทีมนะครับแต่ว่า
ตายอย่า
มีภารกิจต้องไปทำนิดหน่อยนะครับและแล้วก็ตามที่คาดไว้นะครับเมื่อผมมาทีมก็ตายกันหมดแล้วนะครับ
กูก็นึกว่ากูนึกว่าสูญพันธุ์ไปแล้วไอ้
แรง
อ่ะ และถ้าได้แชมป์นี่ก็ไม่เอานะ
อืม
ดาวตัวเดียวถือว่าได้อยู่
เขามาก็เห็นแต่เขารักกันเนาะ
แล้วเกมเมื่อกี้เขาก็พูดอะไรไม่รู้ครับแต่ว่าผมไม่ได้ฟัง ก็เกมนี้ผมก็มาแล้วนะครับผมซึ่งมาแล้วผมก็จับสไนครับ
ลงไปแล้ว
ไอ้เหี้ย
พริกเกลือหมดนะคะ ไม่เป็นไรค่ะโอเค
โอเคขายของ แล้วหนึ่ง
ทำมาหาแดกนะจ๊ะ
บีมเห็นอะไรเห็นอะไรใน เสียงทางฝั่งนี้ไหม
เดี๋ยวรอยืนของเพื่อน
ได้เลย เขาเลือกกันไปคือเหรอ
โอ้ แม่หายไปอีกคนหนึ่งเลย แก
เออชนะรอบเดียวจริงๆ
โน้ต
เอาไปแต้มสิวเหรอ
อันนี้กันแดดค่ะแต่แต้มสิวจะอยู่ตรง
โอ้ไม่ยิงไม่โดนไอ้เหี้ย
อืม อินคำก็ไม่พอแล้วแหละไม่ทำไม เขาตึงสไนจังวะ
หรือถ้าจะเอาแต้มจริงๆก็สมุตโตะข้างล่างของมิซูมิอะค่ะ อันสีเขียวสีดำสีอันนี้
ไปเปิดเขาแล้วเราก็หนี
ก็ในมือป้าเลยเพราะว่าใช่หนูใช้แค่วันเดียวสิวหนูยกเลย
ว้ายเลือดคุณมีอยู่เม็ดเดียว
และแล้วเกมนี้ก็แพ้ตามที่คาดไว้นะครับผมก็แพ้ไปนะครับผม ซึ่งเรื่องก็จะเริ่มจากตรงนี้นะครับเป็นแบบจุดสำคัญเลยนะครับเมื่อออกมานะครับผมตามสไตล์ของเรานะครับเราก็ได้ทำการเปิดแป้นพิมพ์แล้วพิมพ์ไปเลยครับว่าทำไมเบอร์4ไก่จังซึ่งอันนี้ขอเกริ่นไว้ก่อนนะครับว่าในเกมเนี่ยผมได้บอกเขาไว้ก่อนแล้วนะครับว่าผมเปิดไมค์บอกไว้ว่าเบอร์4ไก่จังคะอะไรประมาณนี้นะครับผมแค่นี้นะครับแล้วผมก็ปิดไมค์เลยซึ่งเขาว่าเฮ้ย แม่งเป็นผู้ชายเหรอวะอะไรประมาณนี้นะครับเดี๋ยวไปดูปฏิกิริยาของเขานะครับ
จะด่าผมก็เชิญนะครับด่าเต็มที่เลยครับผมไม่ว่านะครับ ด่าเต็ม
ทำไมเบอร์4ไก่จังคะ
ที่อ่ะ กูทำสูงความสามารถของกูแล้วมึงไอ้เหี้ย กูทำเต็มที่สุดแล้วที่กูทำได้ โทรศัพท์กูมันไม่ค่อยจะดีโทรศัพท์กูหน้าจอแตกเข้าใจด้วย แหม กูเข้าเนี่ยกูต้องด่าไอ้เหี้ย
เหลืออีก15 บาทค่ะ
และตามสไตล์ของผมนะครับก็ได้ปั่นต่อไปนะครับว่าแล้วทำไมพี่ไก่จังคะนะครับผมแล้วเขาก็ได้ร้องไห้ออกมานะครับผม
เหี้ยแม่ง เสือกเรื่องของกูไอ้เหี้ย โคตรไหนกูโดนด่าไอ้สัส กูทำดีที่สุดแล้วไอ้เหี้ย
และผมก็ได้รู้สึกผิดเป็นอย่างมากเลยนะครับที่แกล้งเขาแบบนั้นนะครับผมซึ่งผมก็ไม่ได้เกี่ยงอยู่แล้วนะว่าจะไก่หรือว่าจะอะไรนะครับแต่ขอให้เล่นด้วยกันได้ก็พอนะเปิดไมค์เล่นอย่างสนุก และหลังจากนั้นเขาก็ออกไปนะผมได้ทำการเชิญมาอย่างเยอะนะครับแล้วก็แอดเพื่อนไปด้วยนะครับ ซึ่งผมเชิญเขาเยอะมากเลยนะครับและผมก็ได้เปิดไมค์บอกเขาไปนะครับผมว่ามึงเป็นอะไรไอ้ไก่
จะแบบโป๊กไหน
ไอ้ไก่เอ้ยออกไปจากตี้กูมึงไม่ต้องมาเล่นกับกูเลยไอ้ไก่และแล้วเขาก็ได้ตัดสินใจออกจากตี้ไปนะครับซึ่งผมบอกกับเขาดีมากครับแต่เขาก็ยังออกอยู่จากนั้นผมก็เลยเชิญเขามาบ่อยมากครับเชิญทีๆเลยนะครับซึ่งเชิญจนกว่าเขาจะเข้ามานะครับผมก็แอดเพื่อนไปแล้วก็ทักไปขอโทษด้วยนะครับว่า มึงเป็นอะไรล่ะ แม่งเล่นด้วยกันก็ อะไรเล่นก้าไก่ยังจะอยากมาเล่นกับพวกกูอีก ซึ่งผมก็ยังทักเข้าไปอยู่นะครับผมเพราะว่าผมรู้สึกผิดมากๆนะครับก็อยากให้เขามาเล่นด้วยนะครับก็เลยพิมพ์ไปขอโทษเขาต่างๆนานานะครับผมว่า เราไม่ได้ตั้งใจเพื่อนเราล้อเล่นเฉยๆแล้วเพื่อนกลับมาเล่นกับเราเถอะอะไรประมาณนี้นะครับผมเพราะว่าไม่อยากให้สังคมเกมนั้นมันแย่ไปนะเพราะว่าผมแกล้งเขาแล้วเขาก็ออกไปเลยนะครับซึ่งยังไม่ได้ขอโทษเลยนะและเขาก็เข้ามาเล่นด้วยกันนะครับผมซึ่งผมก็เปิดไมค์บอกไปนะครับว่าเพื่อนเราขอโทษนะเว้ยเราไม่ได้ตั้งใจนะที่เราพูดไปแบบนั้นเราแค่ล้อเล่นเฉยๆนายไม่ต้องซีเรียสกับเกมนะเว้ย คือเราอะไม่ได้ตั้งใจจะพูดแบบนั้นจริงๆแต่ว่าเราแค่แกล้งนายเพื่อนก็บอกว่าไอ้กูอยู่กับแฟนมึงเชิญกูมาอยู่นั่นแหละกูต้องเข้ามาเล่นกับเนี่ยกูจะไปเล่นกับแฟนซะหน่อยเพื่อนเขาก็พูดประมาณนี้ครับแต่ว่าผมก็ไม่ได้อะไรผมก็ขอโทษเขาไปนะครับแล้วก็ชวนเขาเล่นด้วยกันนะครับผม
อุ้ยเชี่ย
เอ็มห้าป่ะ
ตลกแล้ว แอนตลก
ตลกแหละ เจ็บเจ็บดีม เข้าดิเข้าดิเนาะ
การเกิด
ข้างล่างไม่มี ใส่เกลือพิษเนาะ
ตัว
แทนกูมาแล้วกูมาในเต็มตัวรูปแบบ เต็มเต็มละ
เพื่อนแย่งที่หลบกระสุนกูดีจังเลยเพื่อน
มึงเพื่อนก็ยังรอกูได้เนาะไอ้เหี้ยมึง ขอโทษนะขอโทษ
กู
และผมก็ได้พาเขาเล่นนะครับผมพาเขาเล่นจน
กูเนี่ย
นะขอโทษนะ
ชนะหลายเกมนะครับแล้วก็นี่ครับได้เป็นเพื่อนกันนะครับเรียบร้อยครับผม นี่เห็นไหมแล้วก็ไม้หัวใจกันแล้วนะครับผมเราดีกันแล้วนะครับซึ่งทุกคนครับก็นี่เป็นบทเรียนอย่างหนึ่งนะครับซึ่งอย่าไปด่าใครเขานะครับผมเพราะว่าความรู้สึกของเขาก็มีเหมือนกันนะครับผมไม่ใช่เรามีคนเดียวก็ให้เอาใจเขา
ไม่รับสาย โทรมาหากูไม่รับ
ก็รับ
มาใส่ใจเรานะครับผมว่า
น้อง
เนี่ย
เราคิดยังไงเขาคิดอย่างนั้นนะครับเมื่อเราโดนด่าบ้างเราก็จะรับไม่ได้นะครับจริงๆเกมนี้ก็ไม่ได้แย่ซะทุกอย่างนะครับผมซึ่ง
อีกคนก็ไม่เอาเนาะ
สิ่งที่ดีๆก็ยังมีนะครับอยากให้ทุกคนรักษาแต่สิ่งที่ดีๆกันไว้นะครับ
ไม่
เวลาเล่นก็อย่าไปด่ากันนะครับผม
คนที่โทรมาหามึงคือมึงไม่เอาเขาไงใช่ไหม
เล่นเกมกันอย่างมีความสุขนะครับเล่นกันเอาสนุกก็พอแล้วนะครับไม่ต้องไปซีเรียสกันขนาดนั้น
แต่วันนี้มึงโทรหาเขา
ก็อยากให้ทุกคนเล่นเกมแบบมีความสุขนะครับผมซึ่งผมที่เล่นมาผมก็สุ่มมาเล่นกันทั้งหมดนะครับผม
พูดเองบอกแรงเอง
ไม่ได้รู้จักใครเป็นการส่วนตัวแล้วก็
โอ้แทน
แต่ละคนนะครับผมซึ่งผมไม่ได้วัดกันที่แรงหรือว่ากันที่ฝีมือเลยนะครับผมก็เล่นกับเขาจน
สาย
10-20 เกมนะครับผมก็เล่นกันไปนะครับผมจน ผมเล่นกับเขาจนขึ้นแดงเลยนะครับผมซึ่งเป็นการไถ่โทษนะครับที่ผมอะไปแกล้งเขาแบบนั้นนะครับ
อ้าว
ดีมได้ไงดีมข้างหลัง
ผมซึ่งผมก็เลยเล่นกับเขาจนขึ้นแดงนะครับผม
โอ้
เป็นด้านหลังอะหนูน้อย
มึงยิงขายของมึง
อ้าวเอ้า